เพราะมันประหยัดแบบนี้เราเลยอยากจะบอกต่อกับเพื่อนๆเลยค่ะรวมพลังหารสองเปลี่ยนใหม่ประหยัดชัวร์ประสูวงพลังงานสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานก่อนที่เราจะย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้เมื่อก่อนเราอยู่งเวียนใหญ่ค่ะสร้างเสร็จเราก็ย้ายแอร์มาอู้หูค่าไฟทั้งมันมันขึ้นขึ้นหมื่นกว่าหมื่นกว่าทูกเดือนเลยลูกชายบอกว่า แม่มีแอร์ระบบอินเวอร์เตอร์ประหยัดไฟเบอร์ห้าแม่ลองไหมบอกเออก็ดีนะลูกพอสักสองเดือนเรามาดูค่าไฟโอ้โหค่าไฟลดหรือ6,000กว่ามันบอกเฮ้ยเธอมาซะจริงๆเลยงั้นเปลี่ยนห้องแม่งั้นเขาจะไปบอกคุณยายที่วิเชียนให้เปลี่ยนด้วยเพราะว่าระบบนี้มันดีมากเลยประหยัดไฟมากเนี่ยเนี่ที่ทให้เราประทับใจถึงต้องจะบอกต่อกับเพื่อนๆเลยค่ะว่า แอรอันนี้ดีมาก้องนี้เปลี่ยนมานแล้ว